การเรียนรู้ที่เกิดจากความสนใจด้วยตนเอง และการเรียนรู้ที่เกิดจากความคาดหวังของคนอื่น มีความต่างกัน ไม่มีวิธีการเรียนการสอนใด ที่ดีที่สุด เพราะปัจจัยและสิ่งแวดล้อมต่าง เป้าหมายของการเรียนรู้นั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญ เรียนรู้ทำไม เรียนแล้วนำไปใช้อย่างไร ทำในสิ่งที่ชอบเพื่อหาคำตอบในสิ่งที่ทำ ห้องเรียนตามใจ ที่นี่ศูนย์ฝึกเยาวชนพระราม 6 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งที่นี่จะมีการอบรมอะไรบ้าง และจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ ศูนย์ฝึกเยาวชน ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เป็นพื้นที่หลักในการจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ในช่วงปิดเทอมของกลุ่มเด็กเยาวชน จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตะโกปิดทอง จังหวัดราชบุรี โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าหมาก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และกลุ่มเยาวชนห้องเรียนตามใจ จากจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งมีพี่ๆ ที่เป็นเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ ทีมจิตอาสา จากกลุ่ม Share for Life Join for Love มาเป็นครูผู้เปิดประสบการณ์ให้กับเราในกิจกรรมเด็กดอยมาลอยทะเล
จุดเริ่มต้นมันเกิดจากตอนที่พี่เจนอะไปอยู่บนดอยเนอะไปเป็นครูอาสาสอนเด็กบนดอยที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอกัลยาณิวัฒนา มันก็มีความผูกพันเนอะทีนี้เนี่ยมันก็ไปเจอจุดบางจุดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆเด็กเขามีความสามารถเด็กเขาเป็นคนที่เก่งไม่แพ้คนกรุงเทพเป็นคนมีความสามารถมากๆทักษะดีมากๆ แต่มันมีจุดหนึ่งที่มันยังไม่มีก็คือความเชื่อความหวังว่าเขาจะสามารถทำได้เป็นได้ หลาย ๆ คนมีอาชีพที่แบบอยากจะทำค่ะ แต่ว่าก็คือเหมือนเขาขาดความเชื่อว่าเขาจะทำได้ เพราะเขามองว่าเขาเป็นแค่เด็กบนดอยที่ยังไม่เคยแม้แต่กระทั่งออกไปจากบนดอยเลยด้วยซ้ำก็เลยเกิดเป็นโครงการที่เราอยากจะพาเด็กดอยเนี่ยออกมาเที่ยวทะเลในการแบบสร้างความเชื่อว่าเฮ้ยสิ่งที่ทุกคนนะคะคิดว่ามันทำไม่ได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยอ่ะมันจะทำได้
จากประสบการณ์และมุมมองชีวิต สู่การสร้างโอกาสด้วยความเชื่อให้กับเด็กๆ ผู้ขาดโอกาส ได้เติบโตอย่างมีความหวัง และสร้างคุณค่าให้กับตนเอง ด้วยการรวมกลุ่มผู้ที่มีแนวคิด และอยากส่งต่อความสุขให้กับเด็ก เยาวชน
กลุ่มทีมครูอาสาของครูส่วนมากจะเป็น บุคลากรทางการแพทย์ส่วนใหญ่เนาะก็มีตั้งแต่หมอพยาบาลนะพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ แล้วก็เป็น กู้ชีพกู้ภัยอาสาสมัครเนาะแล้วยังมีที่เดินมาด้วยกันทุกปีเลยก็จะเป็นครูทหารเรือ ครูทหารบกนะครับนะแต่ละหลายๆสายงานแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจ นะครับทั่วไป คือทุกคนที่พร้อมอยากแบ่งปันก็จะมารวมตัวกัน
จากการรวมกลุ่มผู้คนหลากหลายอาชีพ ที่มีความฝันอยากส่งต่อประสบการณ์ดีๆ เพื่อให้เด็กๆ เยาวชน มีความเชื่อ ความหวังในเป้าหมาย จึงออกแบบกิจกรรมเรื่องใกล้ตัว ที่จะเปิดประสบการณ์ แนวคิด ในครั้งนี้ ซึ่งมีหลากหลายบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ ทั้งหลักวิชาการ หลักทฤษฎี สู่การปฏิบัติ อันได้แก่ กิจกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ เป็นกระบวนการเรียนรู้ การช่วยชีวิตคนจมน้ำ และการเอาตัวรอดจากการจมน้ำที่พบเห็นบ่อยในช่วงปิดเทอม
ทันไหมเร็วพูดด้วยพูดด้วย
กิจกรรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการฟื้นคืนชีพ ซึ่งเป็นการเรียนรู้กระบวนการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทั้งการดูแลผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ การสำลักอาหาร และการช่วยเหลือผู้ป่วยที่หยุดหายใจให้กลับมาหายใจ
มันวิ่งแบบเนี้ยมันวิ่งแบบเนี้ย มันวิ่งแบบเนี้ยมันวิ่ง
แปะตามภาพเราก็ดูตามภาพนี้ได้เลย เพราะว่าเราจะทำตามที่เครื่องเขาบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
ไว้ลูกเกงแขนไว้ ขาจังหวะ
กิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม การเรียนรู้ระบบนิเวศป่าโกงกางในวนอุทยานปราณบุรี ที่นี่เป็นป่าสงวนแห่งชาติ มีการอนุรักษ์พันธุ์ไม้ และสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครองหายาก
ต้นไม้จะมีการประเมินเราจะรู้ว่าตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเท่าไหร่ ซึ่งอันนั้นล้ำไป เหตุผลที่ว่าพี่ให้เราฉีกเป็นใบเล็กเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเล็กๆมันจะได้ออกมากินไง พอออกมากินแล้วทำไม เราก็จะได้เห็นเขาด้วย ถ้าโยนเป็นใบใหญ่เลยอย่างเงี้ย ตัวใหญ่เขาจะขี้ไปเลย
การเรียนรู้โครงการพระราชดำริฝนหลวงที่กรมฝนหลวง และการบินเกษตร อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพื่อสร้างประสบการณ์และความเข้าใจในกระบวนการ สร้างฝนเทียมเพื่อราษฎรที่ประสบภัยแล้ง
พวกพี่ก็เลยคิดเรียกกันว่าเกลือแป้ง เอาเกลือไปโปรยที่บนฟ้าก่อน เพื่อให้เกลือจับกับน้ำในอากาศ แล้วก็จะได้กลายเป็นเมฆก้อนเล็กๆขึ้นมาก่อน
ค่ะและด้านหลังนะคะก็จะเป็นแผนที่ประเทศไทยค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นแต่ละภูมิภาคนะคะ แผนที่ด้านหลังนะคะสามารถเลื่อนได้ค่ะ มันจะแบ่งเป็นแต่ละภูมิภาคพระองค์นะคะ
กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ เรียนรู้กันและกันของพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ จากต่างโรงเรียน และพี่ๆ กลุ่มครูอาสาได้กิจกรรม นันทนาการเพื่อสร้างความคุ้นเคย เปิดพื้นที่ปลอดภัยระหว่างกันและกัน สามารถพูดคุย ถามไถ่ความเป็นอยู่ ส่งต่อข้อมูลอันหลากหลาย การเล่นน้ำทะเล ซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่ของใครหลายๆ คน คนที่ยังไม่เคยรู้จักทะเล หรือเป็นครั้งแรกของการมาเที่ยวทะเล การเล่นสวนน้ำเพิ่มทักษะและประสบการณ์ที่แปลกตา ด้วยเครื่องเล่นหลากหลายชนิด
ก็ไปเที่ยวที่วนอุทยาน ได้ไปดูธรรมชาติ และได้ไปเรียนรู้การช่วยเหลือชีวิต การปั๊มหัวใจ การปฐมพยาบาล ไปเล่นสวนน้ำที่วานานาวา มีเครื่องเล่นมากมาย
ได้เรียนรู้เรื่องฝนหลวง รู้ว่าเขาทำยังไงให้เกิดฝน ได้เห็นป่าโกงกาง และสัตว์ที่อยู่ในป่าโกงกาง ซึ่งมีหลายชนิดมากเลยค่ะ ได้รู้จักเพื่อนต่างโรงเรียนอีกมากมาย
ได้เข้าสังคมใหม่ๆ กับเพื่อนโรงเรียนอื่น ชอบทุกอย่างค่ะ เพราะว่าสนุกหมดเลย แล้วก็ได้ทำกับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ กับโรงเรียนอื่น ได้ทำความรู้จักกับหลายๆ คนค่ะ ก็มีความสนุกค่ะ
จากกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันนี้ ทำให้เด็กๆ เยาวชนได้เห็นกระบวนการ เห็นแนวคิด สร้างการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อย แม้บางครั้งจะเหนื่อยจากบรรยากาศ แต่ความแปลกใหม่ของสิ่งแวดล้อมรอบข้างที่ทำให้ตื่นตาตื่นใจ และลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่าพี่ๆ จะพาทำอะไร อย่างไร ไปที่ไหน
เรามองเห็นว่าถ้าน้องๆได้เห็นหลากหลายอาชีพด้วยตัวเขาเองได้สัมผัสว่าเอ้ยนอกจากพื้นที่เขาอยู่หรือท้องถิ่นที่เขาอยู่มันยังมีอาชีพหมออาชีพพยาบาลอาชีพการตลาดเจ้าของโรงแรมเจ้าของธุรกิจอะไรอีกมากมายที่เขาสัมผัสด้วยตัวเองได้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองมันจะทำให้เขามีแรงฮึดหรือมีตั้งธงกับตัวเองไว้ว่าเขาอะอยากเป็นแบบนี้เขาอยากทำแบบนี้เขาอยากเรียนสูงๆเพื่อไปมีกิจการแบบนี้อันนี้แหละคือสิ่งที่เขาจะได้รับจากกิจกรรม ชวนเด็กดอยมาลอยทะเล
ให้เขามี แรงบันดาลใจ อยากให้เขามีความเชื่อ ว่าหลายๆอย่างที่เขาอยากจะทำหลายๆอย่างที่เขาอยากจะมีโอกาสหลายๆอย่างที่เขาอยากจะได้รับอะที่เขาไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงอะ อยากให้เขาเชื่อว่ามันมีอยู่จริงเราทำความหวังเนี้ยให้มันเป็นจริงได้อยากให้เขามีการเปรียบเปรยว่าสิ่งนี้ที่มันยากมันก็ทำได้เหมือนกัน มีความสุขที่เห็นน้องๆได้ยิ้มมีความสุขที่เห็นน้องๆกินอิ่ม นอนไม่ค่อยจะหลับบ้างเพราะว่าร้อนบ้างเหนื่อยบ้างแต่ก็รวมๆแล้วเห็นเขามีความสุขทุกคนก็ รู้สึกมีความสุขมากๆจริงๆค่ะ
แม้การเรียนรู้ การได้อยู่ร่วมกันในระยะเวลาสั้นๆ มันอาจทำให้เราไม่สามารถเรียนรู้ได้ทุกเรื่องราว แต่มันจะเป็นจุดเล็กๆ ที่เป็นจุดเริ่มต้น ในการเดินทางเพื่อแสวงหาคำตอบที่เหลือในอนาคต ด้วยการเรียนรู้ การแบ่งปัน การเสียสละ ของพี่ๆ ทีมวิทยากร ทีมคุณครู ในการเปิดพื้นที่ให้พวกเราได้มีประสบการณ์ และจะรับมอบพร้อมส่งต่อเรื่องราวดีๆ แก่สังคมแบบนี้ ต่อไป ความสุขที่อยู่ใกล้ เพียงแค่ให้แล้วใจเราสุข